This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can.
ไปนี่เลย
เออตรงนี้ก่อน
ถ้าวงมันอยู่
เออตรงนั้นก็ได้เอา
สวัสดีครับ
ตรงนี้นะ
เราอยู่เกม Rule of Survival นะฮะ ก็มี อาร์มนะครับ มีออฟนะครับ มีตั้ม แล้วก็มีจิมมี่นะฮะ
ถ้าเธอไม่รัก
แล้วก็ผมเองครับผม
ใครอะใครอะ
แซงแล้วครับผมแซงแล้วนะครับ
ก็ตามสถิตินะฮะ ที่ลงแถวนี้นะครับ มักจะไม่ค่อยรอดกันนะ
มีคนโดดตามมาด้วยนะครับ
ก็จะไม่ค่อยรอดกันนะครับ ตามสถิติที่ลงมาแถวนี้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเพื่อนตามไม่ตาม
มันดู
อู้ได้ไรเฟิลของชอบ
ได้ M14 แล้วครับ
ได้ไรเฟิลครับผม
พยาบาลก่อนเลยครับของปืนดูทั้งนั้นแต่นี้
เคลียร์นะ ยังไม่เจอใครที น่าจะไปลงกันที่อื่นนะไอ้พวก
มีคนโดดตามลงมานะแต่ว่า
ที่มึง ตามแถวไหนอะที่อื่นไหมอะ
น่าจะไปลงแคมป์ใหญ่มั้ง
เปิดฉากก็ปืนลั่นละ ใครวะ
จะเหลือ
อามาเลย
ไหม
โอโบหนึ่งเก็บเร็วพี่ตั้ม
ได้ไรเฟิลได้เป๋าก็พอใจแล้ว เหลือแต่ first aid
มีน้ำกินไหมนี่ผมในน้ำ
ละบ้านทางหลังมีปืนสักกระบอก
โอ้ยเจอแล้วครับโอ้
เขาลงที่สนามยิงปืนกันได้ปืนเพียบเลย
ย
<laughs> ไปลงที่บ้านเฉย
ขอปืนสักกระบอก
มาเอาไหม
สนามยิงอ่ะ ลองหาดู
ข้างหน้าตายกันเพียบเลย
ขับรถก็ได้เอานี่เอารถไอ้ขับรถของจิมมี่ไหม จิมมี่ถอยรถมา มาแล้วดิ
มีคนมีคนมีคนข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยมีคนยิงมาแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน บนเนินบนเนิน
บนเนินเต็มอยู่แล้วตรงนั้น กูไม่มีซูมสู้ลำบากกว่าแล้ว อยู่บนเนินเต็ม เฮ้ยอาร์มอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเออมันเดิน
อาร์มใช่ไหม อาร์มใช่ไหมเหยียดแหม
โอ้โหยากว่ะ
เหี้ยเอ้ย บนเนินแม่งยิงไปสองตัวแล้วนี่
เฮ้ยเหยียดแหม
ผ่านบ้าน
เนินตรงหน้าข้างๆข้างๆสามชั้นจิมมี่ทำอะไรอยู่
แล้วมันอยู่ในบ้านเมื่อกี้
อ๋อไม่เห็น
กูไม่กล้าสู้แล้วกูวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่พร้อมเนาะไม่เห็นตัวมันเดียว ตะขบไม่มี ไปบุกบ้านนี้ดีกว่า
ผมเห็นจิมมี่รถลอยอยู่บนอากาศ
มีเลือดกันไหมนั้น
ดาวคู่ดาวคู่
ไอ้โดมไอ้โดมแล้วไอ้โดมอยู่ไหนวะ
ดาวคู่ดาวคู่ แต่ว่ามันมี
โดมไปช่วยไหม
ดาวคู่แต่มันมีเพื่อนอยู่
ขึ้นมาเลยมันมีอยู่สามตัว
มันล้มไปคนนึง
นี่มัน อยู่ข้างบนที่รักอยู่ที่ SE
อ ยู่ข้างตึกสามอยู่
โอ้ตาย
NW
ที่ไอพี่โดมตายอยู่นะ
ตายแน่เลย
มีชุดทางด้วย
คานอยู่เบอร์5
กำลังคานลงมาหาพี่โดม
จริงเหรอ
นี่เขาดูให้อยู่
จริงเหรอวะ
อยู่ตรงบ้านสามชั้นตรงเนินเขาอะ
มันล้มไปมัน
NW อะ 330อะ
มันอยู่บ้านสามชั้นหรือว่า มันอยู่บ้านสามชั้นใช่ไหมข้างบนเนี่ย
อยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนเขา
อยู่บนเขาสวย
โอ้โหไม่คิดจะมากันเลย
ไม่มันอยู่ตรงบ้านข้างๆสามชั้นแต่อยู่บนโขดหินเนี่ย
โคตรหินนะ
อยู่บนเนินนี่แหละ
โคตรหินเนี่ยวะ
285นั่นออฟ
โอ้โหจะตายไหมเนี่ย
อยู่ 285กับ100นั่น
อ๋อสวยให้เลย
อยู่ตรงต้นไม้กับหินนั่น
เฮ้ยช่วยก่อนดิถ้าเกิดช่วยทัน
ตอนพี่โอพี่โดมกำลังคานตายอยู่เนี่ย ระวังนะมันมี
ไปช่วยคนนึงวะ
อำพรางนะที่รัก เนี่ยมันคานอยู่มันคานอยู่ ข้างบน
ใครก็ได้ไม่ทันแล้วรีบไปเลยโอ้ย
สองคนนะรักสองคนมาอีก ที่รักข้างหลังข้างหลังข้างหลังหันไปข้างหลัง หันข้างหลัง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
หันข้างหลัง
ทันไหมเนี่ย
มันอยู่บนเขานี่มันอยู่ตรงนี้นี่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 
ทันไหมเนี่ย
ดอกนึงมองไม่เห็น
หิวแล้วไปเลยครับผมมีแค่อันเดียวพยาบาล
นี่มันอยู่ตรงนี้มันมีชุดอำพรางเนี่ยเนี่ย ยิงมันเร็วๆ
ยิงไปหนึ่งแล้ว
เยี่ยมออฟ
มันมีชุดอำพรางอะเมื่อกี้
วิ่งขึ้นแล้วนะ
เติมเลือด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 ได้ไหม
เยี่ยมที่กูต้องการคือไอ้นี่แหละ
เฮ้ยข้ามหมดแล้วเหรอ
เอ้าเย้ดาว
จากไหนวะ
อยู่ใต้ต้นไม้
ฮะยิงจากไหนอะ
ตรงไหนวะ
ถอยมาถอยมา
ยิงจากแถวนั้น
มาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ใต้ต้นไม้255เต็มเลย
ออฟระวัง
ถอยมาถอยมาอ๋อถอยไม่ได้อีก
โหเชี่ยเลย
เอาตายหมด
สองสามตัว
ไม่เห็นเลยอยู่ไหนวะ
มันไม่มี
ไปเปลี่ย เมื่อกี้
ไหนวะต้นไม้
ไอ้โดมยังอยู่
ขับรถ
ต้นไม้มันอยู่ข้างล่างครับ
ลงไป
พี่โดนมันอยู่
ไอ้โดมก็หนีไปก่อนไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
โดน
เฮ้ย
โดมถอยก่อนโดมถอยก่อน พอมีโดมถอยก่อน
เอาเย็นไปก่อนรีบ บอกเลย AIQ
เฮ้ย
โดมเข้าวงก่อนโดมมา
First aid
อย่างคน เอา
เอ้า
เหยียดแหมมกูจะเข้าต้นไม้
โดนอะไรวะ
โดนชนโดม ไปดิ
898
โดม โดมช่วยกูหน่อย
เออโทษทีว่ะ ระดับยิงรถมันเทพเออไม่ใช่
มันลงเที่ยงคืนได้เหรอ
skill ยิงรถกูเทพว่ะ
ได้เลยอยู่นู่น
เอารถมันเข้าโดมดูไง
เอากรุงเทพเลย เอานี้ เราแต่ละได้ละ
ไปออฟพอเราจะชนะได้กันเพื่อน
หยิบโต๊ะ ทำไมเที่ยงคืนนี่วะ
ผมเลือกก่อน
ไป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 
มาถึงประมาณ
ต้องชนะ
ทางอะไรวะ ประมาณที่
ไป
อยู่ไหนก่อน
ฆ่าไปสามนะฮะ
ได้
ทุบนะ
เอามึงยิงเหรอมึงยิงรถเหรอ
แล้วกูยิงไว้ก่อนนะครับ
คันไหนรถตุ๊กตุ๊กไม่เห็นมี โอ้โหบนเขาบนเขาบนเขา
อยู่บนเขาบนเขาบนเขา
บนเขาครับ
ไปหยุดแม่ ไอ้ทัดมองอยู่ข้างบนหยุดแม่มันต่อ
ตายเลย
อย่าไปที่พี่อ๊อฟอย่าไปไม่ต้องไปที่พี่อ๊อฟเลย
โดมไม่ต้องมาโดมไม่ต้องมาโดมโดมตายอย่ามาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบน
วิ่งเฮียกูอะไรวะ
ชาติเร็ว
เข้าไปอยู่ในบ้านเลยก็ได้
มันอยู่ข้างบนโดม
อยู่ในบ้านหลังนั้นนี่
แอบไปก่อนแอบไปก่อนแอบไปก่อนอยู่นั่นก่อน
เร็ว
ตู้
เหี้ย
โอ้ยชีวิตลำบากเหลือคนเดียวใครมากู
เอ็ดแม่ชีวิตลำเค็ญโดมอยู่นั่นก่อน
ใครเปิดมากูยิงกูบอกเลย
ถ้ามันมีระเบิดมันปากันใช่ไหมเลยนี่
เพิ่มเลือดไปก่อนเพิ่มเลือดกินน้ำปลาเชียงอะไรก่อนไปก่อน
แล้วกูจะออกไปยังไงนี่
ให้มันสู้กันไปก่อน ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
มันเหลือสี่คนมันเหลือทีมเดียวไหมเอ้ยมีคนมาเปล่าวะ
เหลือทีมเดียว
ตายแล้วถ้าเหลือทีมเดียวจบ เท่ากับจบเกมดิ
กูกำลังดูให้กูกำลังดูให้อยู่
มุมไหนดีอะ
ดูยังไงวะ
ชั้นสองก็เห็นนะ
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองเมื่อกี้แหมกูไม่น่าเลยกู ไปดูไอ้ตัวยิงอยู่ไกลๆกันเมื่อกี้
อยากออกว่ะ
ให้มันยิง
เดี๋ยวมันต้องบุกบ้านก่อนโดมใจเย็นมันอยู่นั่นก่อน
มันยิงกันเองก่อนนะ
เฮ้ยข้างบนนั่นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่โดม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่โรมดูประตูไว้ดูประตูไว้
โอ้ยยังไงก็อยู่ในบ้านนี้แหละ อยู่ในบ้านนี้รอด
เหลือสามแล้วโดม
ใครเปิดสามนี่คือ มันสอง กูหนึ่ง
มึงต้องฆ่าอีกสองตัว
พี่โรมหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
พี่แอบอยู่ข้างที่ยิงแอบข้างซ้ายตรงนี้ มาเลยยับอะไรตรงนั้นแหละตรงนั้นเปิดมาถึงไงยับเลย ให้ดีลูกซองนะเหมือนตามเมื่อกี้
แล้วโดมอยู่ในวงไหมหรือว่าไง
ยิงไปแค่สองนัดเอง
ไม่อยู่นอกวง
นอกวงแสดงวงเข้าอยู่ในบ้านใช่ไหม
ใช่สวยชิป
อยู่นอกวง
จะมีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไรโอ้ไม่ใช่ละเฮีย ทำไงดีวะ
ออกทางด้านหลังได้ไหมพี่มีหน้าต่างด้านหลัง
โดมมึงคือพระเอก แต่กูเห็นมึงยิงแล้วว่าวใช่ไหมเมื่อกี้
เออค่าสามแล้วขอโทษเกมเนี้ยเกมนี้ค่าสามแล้วเพื่อน
ใจ
แต่มึงคือพระเอกโดมมึงต้องยิงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ความหวังอยู่ที่มึงคนเดียว
หาได้เล่นไหมแล้วต่อไป
เอาไงดีวะ
ทันแล้ว
จะเวลาไม่ได้สัตว์
โดม
เฮ้ยเข้าไทยเลย
มันกำลังวิ่งไปหามึงไหมระวัง
ไม่เห็นมีอะ
อ๋อจิมมี่ต้องไปเอาอาหาร นัดไปกี่โมงเที่ยงคืน
โดมมันเดินลงมาข้างล่างแล้ว
ไม่สองเทีย
ไหนเห็นเหรอ
ขึ้นมา
ระวังนะกูได้ยินเสียง
เห็นเหรอ
ก็ไม่ลองเยอะ เล่นเล่นเยอะ
ไม่เห็นมีใครเลยเพื่อน
เหลือ10 วิแล้วโดมเดี๋ยวมึงต้องเข้าบ้านอ่ะ
ไปเลยไหม
มึงไปบูมมันในบ้านเลย
ไปไหม
จิมมี่ควรเล่นแล้วใส่คา
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนะ
ใส่วงบีบก่อน
วงมันบีบไปทางไหนอะซ้ายขวาซ้ายขวา
วงบีบก่อน
ขวาซ้ายขวา
มึงยืนดูก่อนนะตรงไหน
ไม่ได้เข้าบ้านนะ
อ๋อวงไม่เข้าบ้านเหรอ
โอ้ยจังหวะนี้จังหวะลุ้นเลย นิดเดียวพี่นิดเดียว
ก็ตายตอนนี้แหละ
เอออยู่มุมเนี้ยไม่ต้องเข้าบ้านอยู่ในมุมเนี้ย
เอออยู่เนี่ย
ก็ตายตอนนี้แหละไม่ต้องเข้าบ้าน
เอายิงเออตุ๊กพังยิงเออ
ยิงพังแล้วยิงพังแล้ว
รอดรอดตรงนี้รอด
เขาเรียกว่า จนจุดสุดท้ายอะ
ของพี่วะ
อยู่ในวงไหม โดมระวังข้างบนไว้
ไม่มีละข้างบนหมดละ
เสียงดิ้นมา
อยู่ในวงไหม
เสียงเดินมาแล้วโดม
ไม่ต้องออกไปไม่ต้องไป
ไม่อยู่ในวงใช่ไหม
อะไรแม่
ไม่มี
พี่โดมดูข้างหลังด้วย
ไปได้ครับ
เอาปืนกลยิงรัวๆเลยโดม
เย้
เออเนี่ยเดี๋ยวมันลงมาบ้านเนี่ย
หน้าต่างหน้าต่างมีไหมหน้าต่างมีไหม
เออเนี่ย
มันเปิดประตูแล้วมันเปิดประตูแล้ว
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว มันโดนมันเดินมันเออได้แล้วโดม
ผมว่าอ้อมไปด้านหลังดีกว่า
พี่โดมหันอีกฝั่งนึงระวัง
เออตรงนั้นโดมระวังตรงนั้นตรงนั้น เดินไปยิงมันก็ได้โดมเดินไปยิงมันดีกว่า
ไอ้เหี้ยลืม
ระวังอยู่หน้าต่าง
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกพี่โดมไม่ต้อง
เออได้โดม ยืนแล้วยิงแม่งเลยยิงรัวๆเลย
ตรงหน้าต่างเลย
มีระเบิดไหมระเบิด
เพิ่งมันมี
ต้องยืนนะต้องยืนต้องยืน
ไม่มี ไม่มีระเบิดไม่มีระเบิด
ปืนอันนั้นลูกปืนลูกซองไหมนั่น
ระเบิดระเบิดระเบิดต้องใช้ระเบิด
ยืนแล้วยิงมันคนเลยยิงแล้วยิงอัดยิงอัดมันเลย
ระเบิดระเบิดระเบิด
เออพอ
ทัน
อีกตัวหนึ่ง เปลี่ยนแม็กเลยทุกคน
เนี่ยหยบตรงเนี้ยพี่โดมอยู่เงี้ย
เปลี่ยนแม็กก่อนโดมเออพร้อมลมพร้อมลุยเพื่อน ดูไม่ได้
ฟังเสียงจากด้านหลังให้หน่อย ฟังเสียงกระโดดนะ ฟังเสียงกระโดดนะเว้ยทุกคน ช่วยกันฟังเสียงกระโดด
เออ
ทำไมกระโดดเข้าประตูนี่แหละ
มึงเข้าไปไกลๆมึงเข้าไปไกลๆหน่อยก็ได้โดมมันยิงหัวมึงแตกกัน
เดี๋ยวนะ
มันอยู่ข้างบน
ดักไม้อ่ะ
ต้องได้ตอนนี้ใช่ไหม
หลุนขี้แตกเลยครับ
ได้ไหมได้ไหมนี่
เฮ้ยความหวังความหวัง
โดมเดินดูเดินดู
ระวังข้างหลังเลย
มันอยู่ในบ้านนั่นหรือเปล่าเนี่ย
ผมว่ามันอยู่ข้างบนวะ
อ๋ออ๋อชั้นสองใช่มันชั้นสองจริงด้วย
มันเดินแล้วมันเดินไปแล้ว
แต่ว่าชั้นสองมี
มีระเบิดไหมไปเลย
ไม่มีไม่มีมีแต่ระเบิดควัน เก็บมาทำไมไม่รู้สโมก เสียงดังด้วย
ไม่ต้องบวกนะไม่ต้องบวก
เออไม่บวกแล้ว
ปาสมูไปเลย
อยู่นั่นอยู่นั่นแหละ
ไปมั่วเลย
ดูว่า
เพราะถ้ามันโดดลงมาปุ๊บมันจะ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปให้มันโดดลงมา
พยาบาลสี่อันเอาลุ้นกับมันเลย
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
มันเดินอยู่มันเดินอยู่โดมระวังข้างบน
เนี่ยถ้ามันโดดมันก็โดดตรงเนี้ย
ระวังข้างบน
ให้หมอบีบให้หมอบีบให้หมอบีบ
เนี่ยมันโดดตรงนี้แน่
ใส่โทรศัพท์ไหม ไม่ได้ยินนะ
ไอประตูนี้กลัวจัง
ก็ขยับไปขยับไปหน้าอีก
ไม่ถ้ามันโดดประตูตรงนี้แหละมันต้องโดดจากชั้นสอง
มองข้างบนด้วย
โดมมองข้างบนได้โดม
หมอบดีกว่าเป็นผมว่า
ข้างบนชั้นสองอ่ะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นถ้ามันโดดมันต้องโดดจากตรงนี้แหละ ไอ้นี่มันดาดฟ้าอยู่ไม่ได้แล้วมันจะโดดมาจากทางห้องอะออฟ
เออโอเคเอา
เออ
มันกระโดดล่ม
เร็วโดนบีบพี่โดนพี่โอพี่โดมอย่าเข้าไป
หมอบหมอบครับหมอบหมอบ
อยู่ในโซนโดมอยู่ในโซน
นี่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดมอยู่ในโซนมันโดดมาแล้วโดมมันโดดมาแล้วระวังยิงเลย
Yes.